มันอยู่ด้านล่างเองนะ ก็ ดูจากในกระเป๋าขึ้นมาแล้วนะ เห็นเห็นชัดเลยนะมันจะปีนแบวอะไรวะ เหมือนในต้นมีลูกไม้ด้วยนะทุกคน มันจะเห็นผมไหม
สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะทุกคนผมก็ เข้ามาอยู่ในป่าก็เป็นป่าดิบชื้นเลยนะก็ดู บริเวณรอบๆนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ ผมก็จะ เข้าป่า ก็วันนี้คิดว่าก็จะจะมานอนป่านะเพราะว่าเตรียมของมาพร้อมเลยแล้วก็มาคนเดียวด้วยนะทุกคนแล้วก็ ตอนนี้คือผม ว่านะถ้าผมเข้าป่าลึกมาแล้วอ่ะ ผมไอหมวกแดงมันเคยบอกผมนะว่าลุงเสกอยู่ป่าบริเวณนี้แหละผมเข้าป่าที่นี่แล้วผมจะลองตามหาลุงเสกดูทุกคน หมู่บ้านของลุงเสกนะแต่ไม่รู้ว่า อยู่ไกลจากตรงนี้ไหมทุกคน โอเคครับทุกคน ก่อนจะเข้ารับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยทุกคนไปรับชมคลิปกัน
นี่เลยนะทุกคน ป่าที่ผมจะไปวันนี้ก็เป็นป่าแบบนี้เลยนะ ก็ พูดถึงมันก็ค่อนข้าง ลึกอยู่นะที่ผมเข้ามาตรงนี้ โอ้ดูต้นไม้แบบ ตอนนี้คือผมใช้กล้องที่มันคาดอกนะทุกคน มันก็เลยไม่เห็นบริเวณ พื้นที่สูงนะก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมก็จะถ่ายทุกคนดูพื้นที่สูงแล้วกันนะ ตรงนี้มันก็ ค่อนข้างสวยนะ เราต้องหาที่ ที่พักในวันนี้ต้องรีบทำที่พักนะทุกคน โอ้ตรงนี้มันคือ มันคล้ายๆกับ พื้นที่สู้รบเลยไหมทุกคน ที่มันทำ กองดินเป็นฐานนะนะดูดิ เหมือนเลยนะนี่ก็ ตรงนี้คือตรงชายแดนนะทุกคน ก็น่าจะเคยมีที่หรือว่าจุดที่สู้รบกันนะ เราเดินทางกันต่อเลย ไปเรื่อยๆนะ นี่ก็เป็นคล้ายๆถนนหรือว่าทางเดิน ข้างล่างเนี่ยน่าจะมีหุบแล้วก็น่าจะมีห้วยเลยแหละ ผมว่านะ ด้านล่างนี้เลยนะ แต่เราก็ตามทางเลาะภูเขาไปก่อน นี่นะทุกคนดูด้านล่างนะ ก็มันรู้สึกว่าเหมือน มีรอยคนนะทุกคนเห็นไหม ก็น่าจะเดินกันวันนี้เลยแหละ เพราะแถวนี้ก็มีคนหาของป่าไม่แน่ก็ พวกพรานป่าเดินกันประจำนะแถวนี้ ผมก็ เข้ามาป่าโซนนี้ก็เป็นครั้งแรกนะ มีรอยคนเดินแบบ ประจำเลยนะ ผมจะลองตามไปทีนี้ ทุกคน ตรงนี้มี เห็นไหมทุกคนพอจะรู้จักไหมครับนี่ เห็นไหม เขาแถวบ้านผมเรียกว่าลูกเนียงนะ ไม่รู้ว่าแถวบ้านทุกคนเรียกว่าอะไร มันเป็นลูกเนียงป่านะ ผมว่าคนนี้เป็นกลุ่มใหญ่แน่นอนทุกคนเพราะว่า ดูจากรอยเท้าหรือว่าการเดินนี่ ไม่ใช่คนเดียวแน่นอนถ้าคนเดียวนี่ คงไม่ทิ้งรอยเดินเยอะขนาดนี้แน่นอน นี่คือเราเห็นได้ชัดเลยนะว่า พวกเขาเดินกันทางนี้นะ ดูลูกเนียงนะประมาณนี้ ลูกยังเล็กอยู่เลยนะเนี่ย ผมว่ายังต่ำก็สามคนนะตรงเนี้ย โอ้ดู ผมเดี๋ยวผมจะหยิบ กล้องให้ทุกคนดูธรรมชาติบริเวณนี้นะ เพราะว่าใช้ที่คาดอกแล้วทุกคนก็จะได้เห็นแค่ มุมด้านล่างนะ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็พอได้เห็นอยู่ มีคนนะ มีคนกลุ่มเมื่อกี้อยู่ด้านล่างนะทุกคน โอ้โหพี่ ใจผมตกไปในตาตุ่มเลยนะ เนี่ยมันเห็นผมมอง เหี้ย จริงๆมันไม่ต่ำกว่าสองสามคน ที่ได้ยินเสียงนะ ผมต้อง ย้ายก่อน มันทะลุไปวะ มันมีคนตามผมมาทุกคน เมื่อกี้ผมเสียงไม่ได้ตามไง ผมขอหยิบนะ มันมีกระรอกด้วย เมื่อกี้ผมเห็นมันเดินตามหลังผมมาเลยแล้วก็ถืออาวุธปืนด้วย นะ เสียงมันอยู่บนเขาลูกนี้ คือ ผมยังไม่ทันได้ไปไหนผมว่าน่าจะเป็น คนกลุ่มที่ผมเจอ รอยเท้าพวกเขาแน่นอนนะ นี่ก็เป็นกล้วยไม้เหรอ เนาะ มันจะเดินตามรอยผมแต่ผมเดินแล้วก็ผมอ้อมนะ มันไปทางที่ผมเดินเมื่อกี้ผมขึ้นมาทางนี้นะ ผมจะลองเดินตาม ที่มันพักทีแรกนะอยู่ตรงไหนวะ เมื่อกี้ผมได้ยินมันพัก บริเวณนี้เลย นี่นะรอยเท้าพวกมัน ตรงนี้ตรงที่มันพักกันที่แรกเนาะ น่าจะบริเวณนี้เลย เดี๋ยว เราลองตามพวกมันไปดู แต่พูดถึงนี่ มันอันตรายแน่นอนทุกคน เราต้องระมัดระวัง เป็นอย่างดีเลย แป๊บนึงนะ ผมเจอย่ามพวกมันว่ะ มันอยู่ด้านล่างเองนะ ก็ ดูจากในกระเป๋าพวกมันแล้วนะ มันจะเป็นของป่าชนิดหนึ่ง ไม่รู้ว่าข้างในมีพวกเนื้อสัตว์หรือว่าอะไรหรือเปล่า เมื่อกี้มีคนตามผมมาตรงนี้เลย มันได้ยินเสียงผมมันตามผมมาอยู่คนเดียวนะ ก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะทุกคนเรา ตอนนี้คือเรารู้สึกว่าเราอยู่ใกล้มันมากๆเลยนะ เดี๋ยว ผมอยากลองเข้าไปดูใกล้ๆว่ามีประมาณกี่คนเพราะว่า อยากจะนับเนาะ เดี๋ยวเราต้องอ้อมไป ไปช้าๆแล้วกันนะ คือมันอยู่กันด้านล่างนี้นะผมไม่รู้ว่าเป็นนายพรานหรือว่าชาวบ้านแต่เสียงนี่ คล้ายๆนายพรานเพราะว่าตอนที่ผมหนีใช่ไหมผมได้ยินเสียงมัน บอกผมว่า จับพวกมันจับมันอะไรประมาณนี้ก็คือน่าจะบอกผมผมเลย วิ่งหนี คือมันมีคนตามอยู่คนหนึ่ง นะมันมีคนตามอยู่คนหนึ่ง ตัวใหญ่ๆเลยร่างใหญ่เลยที่ผมเห็นนะนะ ผมจะลองฟังดีๆนะทุกคนเหมือนพวกมันจะวางแผนอะไรกันสักอย่างนึง เฮ้ย มันน่าจะมีคนไทยด้วยนะ เพราะว่าได้ยินเสียงคนพูดไทยอยู่แล้วก็ผสมภาษาอะไรก็ไม่รู้ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะอธิบายนะว่าผมได้ยินอะไรบ้าง นี่ภาษาอะไรก็ไม่รู้นะ ผมไม่รู้นะว่าพวกมันจะทำอะไรกันตรงนี้ ลองลองลองอ้อมดูนะ ตรงนี้ก็เป็นที่สำคัญเฮ้ย เหมือนมันจะปีนอะไรสักอย่างนะทุกคน ผมพอเห็นต้นไม้ที่พร้อม ตอกทอยไว้ด้วย เมื่อกี้ ผมหนีมาตรงนี้นะเพราะว่า ผม บีบเอเมนี่อยู่เห็นไหมเกิดเมนี่ ก็คือแบบผมหนีเสร็จใช่ไหมผมต้องอ้อมกลับไปทางเก่าเลยเพราะว่ามันมีคนลงมาทางนี้ไง ผมกลัวพวกมันตามอ่ะผมว่าฟังจากเสียงแล้วไม่น่ากว่า น้อยกว่าสามคนแน่นอน คือมากกว่าแน่นอนทุกคนประมาณสี่ห้าคนได้เลยมั้ง ก็คืออยู่ด้านล่างเนี่ยนะ อยู่ประมาณ สองร้อยเมตรได้มั้งข้างหน้าเนี่ย ก็ อันตรายตรงที่พวกมันอ่ะมีอาวุธปืนนะ มีอาวุธปืนกันน่าจะครบมือเลยเพราะว่าคนที่ตามผมอ่ะ มันถือปืนยาวๆก็บอกที่ผมเห็นนะนะ ฟังเสียงพวกมันจะทำอะไรกันวะ คลิปนี้ผมคิดว่าจะหาที่พักเพราะว่าผมเข้ามาในนี้ผม ว่าจะ ถ่ายหลายๆคลิปนะเพราะว่าเรามาค่อนข้างไกลนะ คลิปแรกก็น่าจะเจอไอ้กลุ่มพวกนี้ไปก่อน ที่คลิปสองเราก็น่าจะต้องหาที่พักกันนะ ไปดู เห็นไหมมีคนนะเดี๋ยวผมจะลองซูมเลยนะ หนึ่งสองสาม สี่ มีคนปีนวะ มีคนปีนต้นไม้ เห็นไหม ชัดเลยเนาะถือมีดไปด้วย ขึ้นไปบนต้นไม้ทำอะไรวะ แต่ละคนแบบ เหมือนคนนี้โดนใช้ขึ้นไปนะทุกคน ผมจะหาจุดที่ เราเห็นหรือว่ามองเห็นคนปีนต้นไม้ เห็นเห็นชัดเลยนะมันจะปีนแบวอะไรวะ เหมือนในต้นมีลูกไม้ด้วยนะทุกคน ผมมันจะเห็นผมนะเห็นไหม อะไรวะ โอ้ ผมว่าไอ้ตัวบน พวกเขาปีนขึ้นมา สองคนแล้วนะเห็นไหม ก็อีกคนหนึ่งก็กำลังฟันเนี่ย ถ้าพวกมันอยู่บนต้นไม้เนี่ย สามารถมองเห็นผมได้เลยนะทุกคน ก็ เสี่ยงเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่าผมจะหนีดีนะทุกคนหนีออกจากที่นี่เลยนะ เพราะว่าตรงนี้นี่ มันอันตรายแน่นอนทุกคน ไปกันดีกว่า ทุกคน ผมขอหนีดีกว่าเพราะว่า เดี๋ยว ไม่กล้าเสี่ยงเพราะว่าด้านล่างนี้ผมกลัวว่าผมจะไม่รู้จักอาจจะเป็น ประเทศเพื่อนบ้านแบบรู้จักคนในประเทศไทยอะไรอย่างนี้มีเป็นเพื่อนกันแล้วก็ ข้ามมาในแดนฝั่งนี้นะ แต่ที่รู้ๆนี่ในกลุ่มนี้มีคนไทยแน่นอน แล้วก็อาจจะมีชนเผ่าอื่นเพราะว่าฟังจาก ภาษาพวกเขาแล้วนะ วันนี้น่าจะเป็นกระสอบที่พวกเขาใช้หาหรือว่านี่กำลังตัดไอ้ตัวนี้เลยนะทุกคน โอเคงั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละทุกคน ผมก็น่าจะย้ายจุดที่ตรงนี้ย้ายไปหาที่พักที่อื่นถ้าเจอกลุ่มคนแบบนี้อีกนี่ ก็ต้องหนีไปเรื่อยๆนะถ้ายังเจออีกครั้งสองครั้งนี่ ผมขอ ผมขอกลับบ้านดีกว่า อันนี้คือมัน มันมีประมาณกี่คนบนต้นก็สองคนแล้วอะ แต่ไอ้สองคนนี้นี่ตอนที่อยู่ตรงพื้นผมไม่ได้นับเลยนะ ก็ยังต่ำกว่าห้าหกคนเลยเว้ย นะ ผมสู้ไม่ไหวแน่นอนคือทั้งตัวนี้อาวุธอะไรผมก็ไม่มีก็มีแค่มีดแล้วก็อะไรในกระเป๋านะพวกอาวุธที่พวกมันถือผมไม่มีแน่นอนทุกคน โอเคทุกคนงั้นก็ เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปนะทุกคน งั้นคลิปหน้าเดี๋ยวเราย้ายหาที่พักกันดีกว่าไปครับ